แย่แน่ๆ ถ้าเราแค่ใช้ผ้าขนหนูเกิน 3 วันค่ะ มีการศึกษาพบว่านะคะ ผ้าขนหนูที่เราใช้ ถ้าเราใช้มากกว่า 3 วัน จะเกิดเชื้อโรคเพิ่มมากขึ้นถึง 8 ล้านตัว เปรียบเสมือนเราเอาโถส้วมมาเช็ดตัวเลยค่ะ ว้าว น่ากลัวมากเลย แล้วเชื้อโรคอะไรบ้างที่มีอยู่ในผ้าขนหนูนะคะ เชื้อโรคอย่างแรกเลยก็คือเชื้ออีโคไลค่ะ ซึ่งจะมีผลทำให้เราเกิดการติดเชื้อในระบบทางเดินอาหารได้นะคะ เชื้อตัวที่ 2 นะคะ ก็คือเชื้อ Streptococcus aureus ค่ะ ซึ่งเป็นเชื้อแบคทีเรียจะทำให้เราเกิดการติดเชื้อบริเวณผิวหนัง เกิดสิว เกิดลมพิษ แล้วก็การติดเชื้ออื่นๆ ได้อีกมากมายเลย รวมทั้งมีเชื้อราเกิดขึ้นด้วย ซึ่งจะมีผลต่อระบบทางเดินหายใจของเรา ทำให้เกิดผิวเราแพ้ง่ายด้วย เพราะฉะนั้นที่เป็นไปได้ก็คือไม่ควรใช้ผ้าขนหนูเกิน 3 วันค่ะ และควรจะเปลี่ยนผ้าขนหนูผืนใหม่ทุก 3 เดือนเลยนะคะ จะทำให้เราได้ผ้าขนหนูที่ใหม่สะอาด เหมาะแก่การใช้งานค่ะ อ้อ และถ้าเกิดว่าใครมีปัญหาเรื่องการอักเสบของผิวหนังอยู่นะคะ ควรเปลี่ยนผ้าขนหนูทุกครั้งที่ใช้ค่ะ ด้วยความปรารถนาดีจากพยาบาลจุ๋มค่ะ สุขภาพที่ดีคือความมั่งคั่งที่แท้จริงนะคะ อย่าลืมไปซักผ้าขนหนูกันนะคะ